adv 160 นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 50 วัตต์นะครับ ดวงเล็ก 50 วัตต์นะครับ cut off คมๆนะครับผม แสงจะเข้มเกือบเท่ารุ่น 60 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ได้กว้างพอๆกับ 60 เลยนะครับ นี้ไฟสูงต่ำนะครับ ไฟต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟ pass จะเป็นเหลืองล้วนนะครับ อันนี้ไฟ pass สวิตช์แยกนะครับ ไม่ได้ยุ่งกับตัวรถเลยนะครับผม ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ pass นะครับ เป็นเหลืองล้วนนะครับ เหลืองล้วนคือไฟสูงนะครับผม ต่ำคือเปิดวิ่งได้ตลอดการเดินทางครับผม ตัวนี้ก็คือเปิดวิ่งแบบไม่มีรถสวนนะครับ ถ้ามีเหลืองขึ้นมามันจะสูง แต่ถ้าเปิด step นี้เราจะเห็นถนนได้ไกลขึ้นนะครับผม แล้วก็มาติดตั้งแตรบอสแท้เพิ่มด้วยนะครับหนึ่งคู่นะครับ ฟังเสียงนะครับผม เสียงดังมากนะครับ ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับผม ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ